วันนี้เวลา 17:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันมาฆบูชาพุทธศักราช 2565 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จเข้าพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่งทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางบนพานหน้าฐานทุกขชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาทรงกราบ จากนั้นพลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหยิบเทียนชนวนจุดไฟที่โคมไฟฟ้าซึ่งเจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวาย และพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดเป็นพุทธบูชา5พระอารามได้แก่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เสร็จแล้วพระสงฆ์30รูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาศิลาและทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาศิลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลพระเทพวชิรมุนีวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องโอวาทปาติโมกขถา จบแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศและทรงยืนประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์ถวายอดิเรก วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายณวัดเวฬุวันกรุงราชคฤห์แคว้นมคธเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้มาแล้ว9เดือนซึ่งเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาได้แก่การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมและการทำจิตใจให้ผ่องใส หรือทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียของสาธารณรัฐลิทัวเนียซึ่งตรงกับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ความว่า พระท่านนายกีตานัสนูเซดาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียกรุงวิลนีอุสในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลิทัวเนีย ข้าพเจ้ารู้สึกชื่นชมยินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่าสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐลิทัวเนียได้เจริญงอกงามต่อเนื่องมาด้วยความมุ่งมั่นและความปรารถนาดีต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าความสัมพันธ์อันน่ายินดีนี้จะช่วยสร้างโอกาสในการขยายความร่วมมือทั้งในบริบททวิภาคีและภูมิภาคอันจะนำพาประโยชน์สุขมาสู่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
วันนี้เวลา 9:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมพญางำเมืองมหาวิทยาลัยพะเยาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยาประจำปีการศึกษา 2562 ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารการศึกษาประจำปี 2561 แก่พระสงฆ์และพระราชทานปริญญาบัตรแก่พระสงฆ์ที่สำเร็จการศึกษา จากนั้นพระราชทานโล่รางวัลแก่อาจารย์ดีเด่นด้านการสอนประจำปี 2563 และนักวิจัยดีเด่นประจำปี 2562 มีบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร 2,736 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายที่มาประชุมอยู่ณที่นี้นับว่าเป็นผู้มีศักยภาพทางวิชาการโดยมีปริญญาบัตรเป็นเครื่องรับรองความรู้ความสามารถ แต่ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานซึ่งบัณฑิตจะต้องกระทำต่อไปนั้นจะอาศัยเพียงวิชาการที่ได้รับมาจากมหาวิทยาลัยยังไม่เพียงพอเพราะในวันข้างหน้าแต่ละคนอาจจะได้ประสบพบเจอเหตุการณ์ต่างๆในสถานการณ์หรือสังคมที่แตกต่างหลากหลายทุกคนจึงจำเป็นต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความรอบรู้และประสบการณ์ที่กว้างขวางทั้งต้องฝึกฝนอบรมจิตใจให้ประณีตเข้มแข็งและมั่นคงในคุณธรรมจะได้สามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้ดีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นได้ไม่ตกไปในทางเสื่อม บัณฑิตมีความรู้ความสามารถเป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วหากแต่ละคนจะได้นำแนวทางนี้ไปปฏิบัติก็เชื่อว่าจะประสบผลสำเร็จได้ไม่ยากนัก เวลา 13:18 น.เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มหาวิทยาลัยพะเยา ในการนี้ทรงกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้าย ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติได้ดำเนินงานเมื่อปี 2561 โดยน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ กิจกรรมการเกษตรแบบครบวงจรบนพื้นที่ 150 ไร่ ภายใต้แนวคิด ผลผลิตคุณภาพดี ปลอดภัย ราคาย่อมเยา นิสิตจับต้องได้ ทั้งยังเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติการทดลอง สนับสนุนการทำวิจัยของนิสิต และฝึกทักษะด้านการเกษตร ตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร แก่ประชาชนผู้สนใจ เข้าศึกษาดูงาน นำไปต่อยอด ขยายผล เป็นแนวทางประกอบอาชีพ ภายในศูนย์ได้ดำเนินกิจกรรมหลายด้านอาทิ กิจกรรมด้านพืช ด้านการผลิตปศุสัตว์ ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการอนุรักษ์ ด้านการแปรรูปผลผลิต ด้านการวิจัยและฝึกอบรมวิชาชีพ กิจกรรมร้านค้า และนิทรรศการ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และผลผลิตจากเกษตรกร สร้างรายได้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไป เวลา 14:22 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ที่กองบินตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านฟ้าไทยงาม ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย มีหมู่บ้านในเขตบริการ 4 หมู่บ้าน คือบ้านฟ้าไทยงาม บ้านร่มโพเงิน บ้านร่มฟ้าหลวง และบ้านร่มฟ้าผาหม่น มีครูตชด.9 นาย ครูอัตราจ้าง 3 คน และมีนักเรียน 100 คน เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ทุกคนสามารถสื่อสารภาษาไทยได้ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนเปิดสอนปกติ เนื่องจากพื้นที่ห่างไกล เป็นหมู่บ้านปิด ไม่พบการแพร่ระบาด โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด พร้อมคณะผู้บริหารและคณะทำงาน โครงการเซ็นทรัลทำเพื่อการศึกษา เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงาน แผนการก่อสร้างอาคารเรียนจิราธิวัฒน์ขนาด 3 ห้องเรียน เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่มีเพิ่มขึ้นทุกปี ที่ห้องสาธิตการสอนวิชาภาษาอังกฤษ สอนเรื่องการอ่านและการฟังเพื่อความเข้าใจ ฝึกให้เด็กอ่านออกเสียง ตั้งแต่ชั้นอนุบาลฝึกการฟัง ฟังจับใจความ ช่วยให้เด็กกล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น ส่วนห้องสมุดมีหนังสือมากถึง 5,960 เล่ม ส่วนใหญ่เป็นหนังสือนิทานและหนังสือเสริมความรู้ด้านต่างๆ นักเรียนรุ่นพี่จะสอนให้น้องทำหนังสือเล่มเล็ก ได้วาดภาพระบายสี ช่วยฝึกความคิดสร้างสรรค์ และฝึกสรุปความจากหนังสือที่สนใจเลือกอ่าน ด้านผลการศึกษาพบว่ายังต้องปรับปรุงแก้ไขด้วยการส่งครูไปฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพและเทคนิคการสอนรวมทั้งศึกษาดูงานในสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเพื่อนำไปปรับใช้นำข้อสอบปีที่ผ่านมาให้นักเรียนได้ฝึกทำพร้อมทั้งอธิบายคำตอบให้เข้าใจ ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันแบ่งพื้นที่ทำแปลงปลูกผักแบบยกร่องขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มเติมสอนให้นักเรียนเรียนรู้วิธีการเสียบยอดมะม่วงเพื่อขยายพันธุ์รวมทั้งขยายผลสู่ชุมชนเพื่อให้มีผลผลิตบริโภคในครัวเรือน ส่วนการฝึกทักษะอาชีพสอนแปรรูปกล้วยน้ำว้าซึ่งมีมากในพื้นที่ทำเป็นกล้วยตากกล้วยฉาบกล้วยทอด กรรมวิธีในการทำจะใช้วิธีธรรมชาติไม่ปรุงแต่งสีหรือใช้วัตถุกันเสียสำหรับบริโภคในโรงเรียน ด้านการดำเนินงานสนองพระราชดำริที่พระราชทานไว้เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านฟ้าไทยเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2559 ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกต้นไม้ที่ดูแลง่ายเช่นอะโวคาโดเพื่อพักอาศัยและได้ร่มเงามีกรมพัฒนาที่ดินนำพัดกล้าไม้ผลอะโวคาโดให้ชาวบ้านปลูกรอบบริเวณพื้นที่ ปัจจุบันต้นอะโวคาโดมีอายุ 5 ปีเริ่มให้ผลผลิต ศูนย์การเรียนช่วยแนะนำเรื่องการดูแลรักษาวิธีการนำผลผลิตออกจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีพระราชดำริให้ปลูกต้นไม้ยืนต้นบริเวณเนินภูเขาด้านหลังศูนย์การเรียนจะได้มีป่าไม้ร่มรื่นซึ่งกรมป่าไม้ได้ส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจเช่นอะโวคาโดกาแฟผสมผสานกับการอนุรักษ์สภาพพื้นที่ป่าต้นน้ำด้านการพัฒนาแหล่งน้ำมีสำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานจัดสร้างฝายขนาดเล็กตามหย่อมบ้านต่างๆเมื่อมีฝายทำให้ป่าไม้สมบูรณ์เกิดน้ำซึมน้ำซับคนในชุมชนช่วยกันรักษาดูแลจึงทำให้มีน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งปีแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กันของคนกับป่าอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน
วันนี้เวลา 14:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 เป็นวันแรก วันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์และได้รับโล่ศิษย์เก่าแม่โจ้ดีเด่นประจำปี 2563 รวมทั้งมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกทั้งสิ้น 1,523 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษามีใจความว่า ประเทศไทยเราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆของโลกมาได้ก็เพราะมีเกษตรกรรมเป็นรากฐานสำคัญของชาติ สภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมประกอบกับความเชี่ยวชาญในการเกษตรทำให้ประเทศไทยบริบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารจนสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การที่จะเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศจึงควรให้ภาคการเกษตรเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนโดยใช้องค์ความรู้สมัยใหม่เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและการวิจัยเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมอย่างทันท่วงทีควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรด้านการเกษตรอย่างต่อเนื่อง หากบัณฑิตทั้งหลายจะได้นำสิ่งที่พูดนี้ไปเป็นแนวทางปฏิบัติก็จะสามารถเสริมสร้างเศรษฐกิจของไทยให้เจริญวัฒนาได้อย่างแน่นอน วันนี้เวลา 16:17 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปวัดผาลาดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานอุโบสถทรงกราบ จากนั้นทรงประกอบพิธียกยอดปลีฉัตรองค์พระธาตุเจดีย์วัดผาลาดทำจากแก้วเรมอนควอสความสูง 39 เซนติเมตรหุ้มทองคำน้ำหนักรวม 32 บาท สำหรับองค์พระธาตุเจดีย์เป็นทรงระฆังกลมแบบพุกามแต่เดิมมีสภาพทรุดโทรมอย่างมาก ทางกรมศิลปากรและวัดผาลาดตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนเพื่อทำการบูรณะเสริมความแข็งแรงให้กับองค์พระธาตุแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2564 จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าวัดผาลาดสร้างขึ้นในปี 1916 ตั้งแต่สมัยพญากือนาแห่งอาณาจักรล้านนา ภายหลังจากที่สร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพได้2 ปีเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่พระมหาสุมนเถระอัญเชิญมาจากสุโขทัย ชื่อวัดเรียกตามลักษณะทางภูมิประเทศซึ่งมีผาลาดชันว่าผาลาดและม่อนพญาหงส์เป็นเนินเล็กๆสันนิษฐานว่าในอดีตมีหงส์หรือนกยูงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเส้นทางนี้จึงเป็นเส้นทางหลักของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ต่อมาเมื่อปี 2505 หลวงพ่อสวัสดิ์สุขกาโมนิมนต์พระจากวัดพระธาตุดอยสุเทพลงมาจำพรรษาณวัดผาลาด ทำให้มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาฟังธรรมและร่วมสมทบทุนสร้างเสนาสนะพัฒนาอนุรักษ์รักษาความเป็นธรรมชาติของป่าต้นน้ำและสภาพดั้งเดิมของโบราณสถานภายในวัดให้มีความงดงาม วัดผาลาดได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติปัจจุบันพระครูธีระสุตพจน์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา7 รูป 13:12 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงสดับพระปาติโมกข์ การฟังพระปาติโมกข์เป็นกิจของสงฆ์ที่สำคัญและเป็นสังฆกรรมเฉพาะพระภิกษุเท่านั้นเพราะพระปาติโมกข์ที่ยกเอาพระวินัยขึ้นสวดนี้เรียกว่าวินัยปาติโมกข์ซึ่งคือคัมภีร์รวมวินัยสงฆ์227 ข้อแม้สามเณรก็เข้าร่วมไม่ได้เพราะสามเณรมีศีลเพียง10 ข้อ จะมีการสวดทุก15 วันคือในวันขึ้น15 ค่ำและวันแรม15 ค่ำในเดือนเต็มหรือวันแรม14 ค่ำในเดือนขาด นอกจากนั้นยังอนุญาตให้ทำอุโบสถเป็นพิเศษในคราวที่พระภิกษุแตกความสามัคคี เมื่อพระภิกษุกลับมาสามัคคีกันอีกครั้งแม้จะยังไม่ถึงวันปาติโมกข์ก็ให้สวดพระปาติโมกข์ได้เรียกว่าสามัคคีอุโบสถ
พระคติธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2565 ดิถีมาฆบูชา อันเป็นวันจาตุรงคสันนิบาต ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ดิถีเช่นนี้เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานหลักการอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาไว้3ประการได้แก่ การไม่กระทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว จิตเป็นสภาพรู้ที่ปรากฏมีอยู่ในทุกชีวิต ซึ่งมีสภาพธรรมอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า เจตสิกเกิดร่วมด้วย เจตสิกกลุ่มที่เรียกว่าสังขารอาจปรุงแต่งให้จิตเป็นไปในทางสามฝ่าย กล่าวคือ ฝ่ายดี ฝ่ายเลว และฝ่ายที่เป็นกลาง การจะทำจิตให้ผ่องแผ้วได้ ตามหลักการอันเป็นหัวใจของพระศาสนา จำเป็นต้องเริ่มขัดเกลาตนเองให้มีปกติ อดทน อดกลั้นที่จะไม่ทำบาป พอใจขวนขวายที่จะทำบุญคือการบำเพ็ญทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาอยู่เสมอ เพื่อฝึกจิตให้โน้มน้าวไปสู่วิถีสะอาด คอยชำระซักฟอกไป จนกว่าธุลีแห่งความมัวหมองจะลบเลือนหายไป ทำให้เข้าถึงสภาวะอันผ่องแผ้ว ด้วยจิตฝ่ายดี มีกุศลจิตเป็นเนืองนิด การฝึกจิตอยู่เสมอจะเป็นเหตุปัจจัยนำมาซึ่งความหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ ถึงแม้ยังดำเนินไปไม่ถึงที่สุดในฝ่ายคดีธรรม แต่ก็ย่อมยังอำนวยประโยชน์สุขในฝ่ายคดีโลก คือทำให้ผู้ฝึกจิตเป็นสุจริตชน มีการงานสะอาดปราศจากโทษ มีใจสงบ ระงับ ไม่ต้องกลัวโทษทัณฑ์จากกฎหมายบ้านเมือง ทั้งยังเป็นเครื่องประคับประคองจิตให้ไม่เดือดร้อนต่อโลกธรรม ไม่แสดงอาการขึ้นลงเมื่อประสบกับการมีลาภเสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข และทุกข์ รวมความได้ว่าจิตที่ผ่องแผ้วต้องเกิดจากการฝึก เมื่อฝึกแล้วจิตก็จะมั่นคงไม่หวั่นไหว สมตามพุทธานุสาสินีที่ว่า จิตตัง ทันตัง สุขาวหา ความว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ด้วยประการลัชนี้ ขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงดำรงมั่นอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอพุทธบริษัททั้งหลาย จงพร้อมเพรียงกันศึกษาพระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้น สืบไปเทอญ